มาครับผมมาครับสาวก RV ทุกท่านครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นซับตึงๆนะครับผมเป็นเดอะแก๊กของเราเองนะฮะแบนอย่างเดียวเลยก็จะได้จับนะครับก็ไปดูกันเลยครับ
ไอ้ตู้แม่งโกบู อย่า
แม่เอ้ย
ตายไม่ต้องตับของ อีกระโดดมันไหลยันในป้อมมา ป้อมน้ำพุอ่ะ
มาดิมาดิมาดิ
ลงช่องตัวเองนะแต่มันก็ไม่มีคลิปแล้ว คลิปเจจัดแต่ยังไม่ได้ตัดเลย
กดกดแบดบอยกดกด เออเดี๋ยวซับเอง ปัง
พี่ต้องปิดดูด
แม่งดึงถูกแล้ว เดี๋ยวทำเอายกแม่จาน โอ้ช้าเกินจะวิ่งอย่างเดียวเลยลูกพ่อ
พี่
ปัง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะคุณแบงค์ ปัง เอามันก็เข้ามาดี เอามันเออ ปัง สวยแบดบอยเปิดดาร์กรอเลย เป็นไงล่ะ เดอะแก๊กอ่ะเดอะแก๊กอ่ะของแท้ ปัง โหแม่นเกินพี่ ปัง สวย สวยมึงนี่ ปัง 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 โอ้แม่งดูดเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated. Double kill.
โอ้ไม่ทันแล้วว่ะ สวย
Defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อย่าให้ผมได้จับเก๊กแค่นั้นแหละ โอ้โห เป็นไงล่ะเบสบอยผีได้ยังไงวะ ซับแบบโคตรตึงอ่ะ คุณอ่ะ เลี้ยงจนเกิด